เขาว่าเขาโดนหลอก
โดนหลอก
ใช่
คนอย่างบรรเจิดเนี่ยนะโดนหลอก
ใช่
แล้วคนทั่วประเทศนี่จะไม่โดนหลอกได้ยังไง
ถูก นี่ผมสงสัยอ่ะพี่สงสัยอย่างผมไหมเนี่ย188 โวลต์128 โวลต์เนี่ยแล้วก็79,980 โวลต์พี่คิดดูมันจะใช้ประมาณกี่ชาติถึงจะต้องชาร์จที
โอ้โหบรรเจิดหอบอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
เขาว่าเขาโดนหลอก
โดนหลอก
ใช่
คนอย่างบรรเจิดเนี่ยนะโดนหลอก
ใช่
แล้วคนทั่วประเทศนี่จะไม่โดนหลอกได้ยังไง
ถูก
โดนหลอกเรื่องอะไร
เนี่ยอุปกรณ์แบตต่างๆจากประเทศจีนทั้งหลายเนี่ยอย่างเงี้ย128 โวลต์พี่คิดว่ามันไม่ใช่มันเขียนอย่างเงี้ยมึงโกหกผู้บริโภค
โกหกยังไง
เนี่ย88 โวลต์ก้อนแค่เนี้ย88 โวลต์เป็นไปไม่ได้เนี่ย
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
188 โวลต์
88 โวลต์188 โวลต์อันนี้
เนี่ย 128 โวลต์
128 โวลต์
เป็นไปไม่ได้
แล้วนี้เท่าไหร่
เนี่ย 7,000 โวลต์
โห ทำไมอ่ะแล้ว
ช็อตตายห่าเลยเนี่ย
มันแตกต่างกัน
วันเนี้ยจะเอามาวัดให้ดูไงว่าที่มันเขียนเนี่ยมันโกหกผู้บริโภคหรือเปล่าโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าที่ตัวเลขที่มันเขียนมาเนี่ย 128V นู่นนี่นั่นเนี่ยมันใช่โวลต์ที่แท้จริงของมันหรือเปล่าแต่ว่าจากการศึกษาจากการเรียนมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะได้กระแสจะได้แรงดันขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเล็กเกินไปที่มันจะเป็นไปได้
อ่ะฮะ จริงเหรอ เอาเป็นว่าคลิปนี้ตัวจะมาเผยความลับนะคะว่า
วันเนี้ย ของอุปกรณ์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ต่างๆพวกเนี้ย
เขาพูดจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าแบตเตอรี่เนี่ยที่เขาเขียนมาต่างๆนานา128 โวลต์60 โวลต์แบบโวลต์เยอะๆเลยทำไมแบตเตอรี่ขนาดมันถึงเท่าๆกันในเมื่อโวลต์มันเยอะมากกว่า
ใช่ เนี่ย หรือเขานึกจะเขียนอะไรเขาก็เขียน
อ่ะเราจะโดนหลอกหรือเปล่าเราติดตามในคลิปนี้เลย
ไป นี่
เฮ้ยมีคนหนีเว้ย
คนนี้คือไม่เอาตังค์ไงไม่เอาตังค์
โอเค วันนี้ไม่จ่ายค่าตัวนะ
ไม่เอาตังค์
เฮ้ยมา
ไว้ทิ้งขยะ ไอ้รีบทิ้งขยะ
ตังเนี่ยใครๆก็ต้องการ มึง
มึงรู้
รู้ไหมพรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันที่พี่ไปโอนที่ดินพี่ไปโอนที่ดิน
วันหวยออก ต้องจ่ายค่าหวย
เอาแล้วค่าไฟที่เอาไปจ่ายอ่ะไปจ่ายค่าหวยแล้ว
ค่าไฟจ่ายแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ชีวิตกูเหลือค่าหวย
เฮ้ยพี่หมุนเงินง่าย
เฮ้ย
นี่ผมสงสัยอ่ะพี่สงสัยอย่างผมไหมเนี่ย188 โวลต์128 โวลต์เนี่ยแล้วก็79,980 โวลต์ พี่คิดดูมันจะใช้ประมาณกี่ชาติถึงจะต้องชาร์จที
โอ้โห
พี่คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมกับโวลต์พวกนี้ที่มันเขียนมา
หา
VF นะ
ฟาลาด
ไอ้เหี้ยลิเธียมไอออนเดี๋ยวนี้ก็ทำกันขนาดนี้แล้ววะไม่เคยดูมาก่อนเลย
ไม่มีจริงหรอกมันขี้โม้
สงสัยไหมสงสัยไหมพี่หลอก
600รถ EV 600 โวลต์ยังก้อนงี้อยู่เลย
นี่ 70,000 โวลต์
เดี๋ยวมันมีจุด
นวัตกรรมดาวอังคาร
ไข่ปลาจุดที่อะไรวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยววันเนี้ย พี่จะใช้มิเตอร์วัดพวกนี้ให้หมดเลยแต่มาถามพวกพี่ๆก่อนว่าพี่เชื่อไหมว่าตรงนี้อันเนี้ยอันเนี้ย 188 โวลต์จริงหรือไม่
จริงหรือไม่อ่ะถามไป
อันเนี้ย128 โวลต์จริงหรือไม่
ตัว
เฮ้ยมันศูนย์หรืออะไร
แต่ว่าอันนี้มันเป็น VF นะแล้วทำไมมันเป็นห้อย F มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ
ฟาราดหรือเปล่าฟาราดหรือเปล่า
มันอาจจะแบบเราไม่เข้าใจ
อ๋อ F เล็ก นี่ก็เหมือนกัน
188โวลต์ฟาราด
อันนี้ F ใหญ่
เฮ้ยตัว
อันนี้ F เล็กอาจจะหาร 10
search
คล้ายๆกับไมโครฟาราด
แสดงว่าอาจจะต้องหารหมื่นเอ้ยหาร
กูว่า
ไม่ต้อง
พันหรือเปล่า
อันนี้อาจจะเป็น
อันนี้นี่ดูอันนี้นี่
79.9980 ก็ได้ใครไปรู้
ข้อมูลมา VF คืออะไร
อันเนี้ย
อ้าวข้าม
แบตเตอรี่ VF คืออะไร
นี่
VF เป็นค่าความเร็วในการหมุนหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อนาที ค่านี้สำหรับคนทั่วไปก็ไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรแต่บริษัทก็เอาพิมพ์ไว้หลอกให้คนซื้อคิดว่าเป็นค่าโวลต์ของแบตเตอรี่หลอกให้คนรู้สึกว่าได้แบตความจุเยอะ
สุดท้ายมึงหลอกกูเลยเนี่ย
นี
อ้าว่ถ้างั้นก็
เขียนมาเลย
แล้วไงต่อ
คอมเมนต์เนี่ย
ปิดคลิปได้เลยเพราะว่าไม่เชื่อแล้ว
992 VF เนี่ยในพวกสว่านคือ Feed of the main spindle
Spindle
ก็คือความเร็วรอบ
หมุนการหมุน
การหมุนของหัว
อ๋อคือความเร็วรอบไม่ได้เกี่ยวกับแบต
มึงก็เขียนหลอกกูอยู่ดี70,000 รอบเนี่ย
กูถามหน่อยถ้าสว่านเขียน 3.5 รอบต่อนาทีมึงจะซื้อไหม
อ้าว slow torque เยอะดีไงเนี่ย
แต่เมื่อกี้หน่วยเป็นอะไรนะคะ
ก็นี่แหละโวลต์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 อะไรนะโวลต์อะไรนะ VF นี่แหละ
ก็ VF นี่แหละ
มิลลิเมตรต่อนาที
มิลลิเมตรต่อนาทีป่ะ
เขาบอกว่าเป็นการหมุนเนี่ยหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อนาที
มิลลิเมตรต่อนาที
เดี๋ยวมึงเอาอะไรใส่มาปะเนี่ย
เห็นไหม ไม่มี
เนี่ยพอหาว่า VF คืออะไรมันก็บอกคือ forward
forward voltage
แต่ว่า
ซึ่งมันไม่มีในการที่พี่ยิ้มเรียนมานะ
จะบอกว่ามิลลิเมตรต่อนาทีนี่คือโคตรน้อยเลยนะ
ใช่
คิดดูดิเวลา1 นาทีอะหมุนแค่แม่ง มิลลิเมตรอะ
แต่เนี่ย
เมตรต่อวินาทีคิดดูดิ
ยังเร็วถ้าเมตรวินาทีอะ
วินาทีเดียวตึกเดียวแม่งไปเมตรหนึ่งแล้วอะคือดูหน่วยน้อยมากอันนั้นอะ
เมตรหนึ่งใช่ ก็ยังน้อยอยู่ดีก็ถือว่า
ใช่ ก็คือหน่วยมันน้อยไงเลขมันก็เลยเยอะ
เขาเขียนตัวเลขมาหลอกเราให้เป็นตัวเลือกอะแบบให้ดูว่าเลขเยอะอะ
ใช่อันนั้นอะมันต้องไปหาร
ก็อารมณ์เหมือนหารอบสูงหารอบต่ำเงี้ยเหรอ
ได้อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะแต่อย่างเงี้ยเนี่ย V ล้วนเลยเห็นไหม128 V
อ่าใช่
ก็แปลงเป็น
ก็คือ 128 โวลต์
128 โวลต์คิดว่าจริงไหมล่ะ
เนี่ยมันอยากรู้จริงๆเลยวะ
ไปวัดไหมล่ะ
ไปวัดกัน
ไปไหม ไปลองไปวัดกันเลยดีกว่าไปเฮ้ยไปอีกก้อนไปไหนวะ
ไปวัดเลยไปดิ พี่ชาติเราไปแล้ว
ไปวัดกันดีกว่าครับน้องๆ
ไปวัดดีกว่าน้องๆไปเร็ว
มา ถึงแล้ว อุ้ย
ถ้าเราอยากรู้เราก็ต้องมาวัดดู
มาวัดใช่
มาวัดอะไรเนี่ย
วัดเชิงเลนด้วย
วัดตรงเลยเนี่ย
มุกเฮียพวกมึงวะเนี่ย
ก็มาวัดไง
นั่งไง
มึงว่างมากใช่ไหม ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงเล่นเฮียอะไรวะเนี่ยร้อนๆไปตรงนู้นกัน
เฮ้ย เราถ่ายตรงนี้เสร็จยัง ได้ไปที่อื่นเหรอ
ไปเข้าไปในศาลาดีกว่า
เขาได้เหรอ
ได้หรือจะเข้าเมนอะ
เฮ้ย
ศาลาดีกว่าไปอ่ะไอสัตว์อยากวัดใช่ไหมมาเดี๋ยวนี้มึงเล่นอย่างนี้กันแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ แหวกว่ะ
นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มึงเล่นอย่างนี้แล้วเหรอ
อ้าวคือ
ไม่ใช่น้องๆอยากให้เราออก
ทำให้
ถ้าบ้าน
จากบ้าน
รู้
เราไม่อยู่ใกล้วัดเนี่ยเราไม่สามารถมาได้นะ
บ้างไง
มุกนี้เล่นไม่ได้เนี่ยถ้าอยู่บนเขาบนดอยเนี่ย
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนสิ
ร้อนสิ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้
188 โวลต์เลยนะ
อันไหนครับ
อันนี้ 188เลยนะ
นี่ไงนี่
ถึงเหรอ
นี่
VF เขาเขียนว่า 188 VF
188
เรามาวัดกันเลยว่า
ก็มาวัดแล้วไง
เออว่ะ
เฮ้ยพอเหอะ
เฮ้ยพอเถอะ
พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้ว
เอานะ
อันไหนลบอันไหนบวกวะ อุ้ย
เท่าไหร่
จิ้มแล้ว ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
แกดูมันจิ้มดิ
ไม่ได้เหรอ
โอ้ยเฮีย
ถ้ามึงทิ่มแรงกว่านี้เข้าเนื้อแล้วแหละ
ไม่มีไฟนี่หว่า
ดูนี่ครับ
เฮ้ย
ขั้วไหนก็ได้เพราะว่ามิเตอร์เราอ่ะมันเป็นมัลติมิเตอร์
สลับซ้ายขวา
มันไม่ใช่มิเตอร์เข็มถ้ามิเตอร์เข็มอ่ะมันจะต้องจิ้มไม่ถูกขั้ว
ไม่ได้เลยถูกผิดขั้วระบบพัง
พร้อม
เฮ้ย
ขึ้นติดบวกหรือติดลบพี่
ลบ
ติดลบติดลบ
ติดลบคืออะไร
กลับด้าน
ติดลบก็สับขั้ว
อ๋อ
อันนี้บอกคนไหนก็ได้ไง
แต่มันไม่พัง
ใช่ไม่พังมันจะไม่พัง
เอ้ย
เท่าไหร่ครับพี่
19.94
19 โวลต์
ฮะ19 โวลต์
19 โวลต์เท่านั้น
แต่เขียนว่า 188 VF
อันนี้มันหารมามันหารมาแล้วเปล่า มันคูณมาแล้ว
ไม่ใช่
ว่าแสดงว่าหาร10แน่เลยเอาเราติ้งต่างไว้ก่อนว่า
<laughs> ลองดูลอง
ติ้งต่าง
VF คือต้องหาร
อ่ะทิ้งต่างว่าหาร10
ติ้งต่างติ้งต่างมีติ้งต่างด้วยนะ
10 ตอนนี้ 188 VF เนี่ยเราได้ค่าเท่ากับ
19
19 โวลต์
19 โวลต์โอเคอ่ะ
อ่ะ
อันต่อไป
ตัวต่อไป128 โวลต์
มันไม่ใช่กาว
อันนี้เขาเขียนมา
มันเป็นไอ้นี่อะไร
เขาเรียกว่าเหมือนกับ control อ่ะเปิดวงจรอ่ะ
ตัวนี้มี 3 ขา
เฮ้ยแสดงว่าแบตนี่มี control
ตัวนี้มีวงจร control ด้วยอ่ะเอามาลองอ่ะบวกแดงอันนี้คือ128โวลต์นะครับน้องๆอ่ะเท่าไหร่พี่น้อง
บึ๊บเข้าไป
17.32
ฮะทำไมน้อยอ่ะ
17 โวลต์
อ่อนป่ะแบตอ่อนด้วยส่วนหนึ่งไหม
แบตอ่อนเกี่ยวไหม
เกี่ยว
เกี่ยวอ่ะทีนี้มันก็ขัดแย้งกับ 128แล้วเห็นไหม
แต่ในเขาเขียนว่า 128นะ แต่เขาเขียนว่า128นะ
กูว่านะ
นึกจะเขียนที่อะไรก็เขียนแล้วล่ะ
เผลอๆพื้นฐานนะอยู่ประมาณ19 โวลต์
18
21 โวลต์
20ประมาณเนี้ย
21 โวลต์
แรงสุดแบบเต็มๆ
อันนี้17โวลต์
ใช่
อ่ะ
อ่ะโอเคไป
เดี๋ยวมาดูสมมติฐานของตัวนี้
อันต่อไป
ในนี้มันบอกว่า 4.0 แอมป์เองนะ
ตัวที่บอกว่าแรงที่สุด
อันนี้เขียนว่า
4.0 ต่อเม็ดนะ
ตัวเนี้ยมันเขียนมาว่า 79,980
79,980 โวลต์
มาดู
โวลต์ฟอนต์ด้วยนะ
ก็เต็มที่คงไม่เกิน19
<laughs>
ให้จะถ่ายไหมว่าเท่าไหร่อันนี้เรารู้ราคาอันนี้รู้แล้วอันนี้
เรามา
อ่ะผมว่าไม่เกิน19มันต้องไล่กันหมดอ่ะ
รู้แล้ว อันนี้เหรอกูให้ประมาณ13
มันคือมันให้น้อยกว่า
อ่ะลองดู
เพราะแบบมันเล็กไงให้เท่าไหร่
คนอื่น
ประมาณสัก12ก็ต้องเป็น14 14มันต้องมีระหว่างประมาณ 14.8 15 โวลต์ประมาณเนี้ย
อ่ะลองดู
เมื่อกี้ให้ไว้13
อ่ะ
ตัวใกล้เคียง
อ้าวทิมไม่ถึง
คือ
อันนี้มีกี่ขา
มีทองคำเหมือนกัน
อ่ะ
จึ๊กเข้าไป
how much
เฮ้ย 11.5 ว่ะ12 โวลต์แบตเล็กมาก
11 12 โวลต์เอง
ต่ำ กว่าชาวบ้านเขาเลยมึงเนี่ย
โหแล้วเขียนเลขซะเยอะจะไอสัตว์แล้วจะคำนวณยังไงให้ได้
11.5
79,000 โวลต์วะ
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะดิ
สรุปได้ว่าเขาเขียนมาทำเหี้ยอะไรครับ
ก็ตามที่ Google ที่บอก
อย่างที่ Google บอกเดี๋ยวพี่น้องส่ง
ว่า
Google ลงมาให้หน่อยให้น้องเอาไปแปะว่าเขาเขียนมาเพื่อหลอกผู้บริโภค
ได้
อ่ะแล้วอย่าง
เขียนมาเฉยๆ
เขียนให้ดูแรง
นี้เราจะให้ความรู้กับน้องๆในการเลือกซื้อเลือกใช้ยังไง
เดี๋ยวเราไปผ่าแบตที่บ้านกันต่อก่อน
ป่ะงั้นเราไปเจอกันที่บ้าน
เพราะตอนนี้เรามาวัด
ผ่าต้องไปโรงพยาบาลดิ
ต้องโรงพยาบาลไป
ผ่าไปโรงพยาบาลดิ
ป่ะ
เดี๋ยว พี่เกียจขับรถมา
เดินทางไกล
ไอ้เหี้ยคลิปง่ายๆแค่นี้มึงเดินทางเยอะมากเลยนะ
เอาก็เดี๋ยวเขาหาก็เดี๋ยวเขาหาไม่มีอะไรดู
ก็มึงจะไปผ่า
ไอ้ชาติเลย
ก็พา
มึงจะผ่า
โอ้มึงเปลี่ยน
มาดูหลายๆ
ไหมเหรอ
ฉากทีเนี่ยโอ้ย
ที่
ไปบ้านกันดีกว่า
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลไปบ้านพอ เรามาผ่านี้กันเลยดีกว่าค่าตัวของมันเนี่ย
275 บาท
275 บาทดูเนี่ยแล้วให้แบตมาถึง
เฮ้ย
70,000 โวลต์โอ้โห
คุ้มขนาดไหน
สุดยอดเรามาผ่าดูเลยเราอยากรู้ว่ามันด้านในเป็นอะไรนี่ครับแล้วเป็นไงกระแดะด้วยใช้ดอกดาวด้วยเป็นไงดอกดาวด้วยธรรมดาไม่ได้ด้วยดอกแขกไม่ได้ต้องใช้ประแจเฉพาะขันด้วยเรามาลุ้นกันหน่อยครับน้องๆซูมเข้าไป
อ้าวธรรมดา ผ่านช้า
ฮึบ โอ้โห
โอ้
เรามาดูดีกว่ามีกี่ก้อนกับ 79,880 โวลต์เนี่ย
น่าจะมี5ก้อน
หนึ่งมีกี่ก้อนมีกี่ก้อน
5 ก้อน เห็นแล้ว5 ก้อนแน่เลยไม่4ก็5แหละ
มีกี่ก้อนให้ทาย
3ให้มากกว่านี้ไหมให้มากกว่านี้
3
5
3 5 3 5 7 9อ่ะ
7 9 11 ITV 1 2ฮึบปั๊บไม่มีสักก้อนเดียวครับน้องๆโอ้โห
อยู่นี่
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
ไอ้2ก้อนได้มึงรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย มีแค่ 3 ก้อนเองเหรอ
มึงแอบเปิดเหรอ
กูว่าใช้ไม่ถึง3ก้อนเชื่อกูไหม
ทำไมอ่ะแท็บไม่ถึง
ถึงนี่ไง
ไม่ บางทีดูแท็บดีๆบางทีมันเดินค่อมไว้เฉยนะ
ไหนนะขอดู
อนุกรม
อ๋ออนุกรม
ไหนขอดูหน่อย
ก้อนละเท่าไหร่ก้อนละ 1.5 ป่ะ
น่าจะก้อนละ 1.5 โวลต์
เอามือนิ้วออกก่อน
เรามาวัดดูกันเลยดีกว่าว่าจริงหรือลวง พวกเราเนี่ยโดนหลอกกันมาตลอดหรือเปล่า
แบตก้อนนี้เราวัดได้
11 โวลต์เอง
11 โวลต์
11 โวลต์ก็ก้อนละ4 โวลต์
เฉลี่ยประมาณก้อนละ 3
กูว่าก้อนละ
3.7
กว่า
37แน่เลย
ก้อนละ 3.7 3 ก้อนเท่ากับ11
ที่วัดก็วัดหัววัดท้าย
โวลต์เดี๋ยวลองมาเช็คกันนะคะทุกคน
นะดูหาบวกก่อน
มันคล่อมมันอยู่นี่
ไม่เป็นไรวัดแค่ก้อนเดียว 3.8 โวลต์
เหมือน ประมาณเนี้ย
ก้อนละ 3.8 คูณ3นี่เครื่องคิดเลขพี่
3.8 3.8
3.8 คูณ 3เหรอ8
9 8 4
3.8
3 24
ก็เท่ากับ 11.4
8 3 24เอา 2.4 บวก 9 ไป
ตีครับ
ก็ 11กว่าเกือบ 12
อันเนี้ย 11 กว่าก็คือแบตก้อนละ 4 โวลต์ประมาณก้อนละ
เขาก็ตี12 แหละ
ก็
4.1 โวลต์
balance มาแล้วเพราะวัดมันเมื่อกี้ได้ 11 กว่า
ใช้ไปแล้ว ใช
ไม่ใช่ก้อน่ละ 4.1 ก้อนละ3กว่า
มาจริงๆแล้วอ่ะแบตมันเพิ่มได้ไงมันจริงๆแล้วตัวมันเองมันคือ4
เมื่อ กี้
โวลต์กว่าเพราะอันเนี้ยเรายังไม่ได้ชาร์จไง
ใช่มันไม่เต็มไง
ใช่
ประมาณนั้น
โวลต์น่าจะสูงกว่าเพราะว่า
ถูกต้อง แล้วขอดูหน่อยนะปึ๊บ
แบตใช้ไปแล้วอ่ะมันยังวัดได้38เลยอ่ะแรงดันยังเพิ่งตกมาเท่านี้เองอ่ะ
บวกลบ อ่ะเดี๋ยวอ่ะพี่ชาติไปเอ
ประกอบเลย
อันต่อไป
าตัวใหญ่เลยดีกว่าอยากรู้ว่าในเนี้ยมันมีแบตเท่าไหร่ตัวใหญ่
มา ตัวใหญ่ตัวนี้เขียนหน้า
128 โวลต์ออกมาได้กระแสทั้งหมด4 แอมป์
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเนี่ยมีแบตให้ทั้งหมดกี่ก้อน
อันเนี้ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะคิดว่ายังไงอ่ะแบตเยอะแน่นอน
เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดพี่หน่องว่ามีกี่ก้อนจับ
เมื่อกี้เราคุยกันไว้ว่ากี่โวลต์นะตัวนี้21 โวลต์ใช่ป่ะ21
อัน นี้วัด
โวลต์
ผมว่าอันนี้เผลอเป็นแบต LiPo 2ก้อน
ลิโพเลยเหรอ
ลิโพเลยเหรอ
มันเบาปะล่ะ
ไม่น่าถึง
หนัก
หนักนะ
หนักเหรอ
หนักก็เท่าในลิเธียม
อุ้ยหนักอาจจะเป็น6ก้อนก็ได้ LiPo คือ
ลิโพต้องเป็นแบต
ถ่านเหลี่ยมถ่านแฟลตอะ
ถ่านเหลี่ยมแต่ผมว่าเป็นถ่านกลม
ถ้าเป็นถ่านกลมก็อยู่ราวๆแพ็ค6แพ็ค8 ประมาณนี้
ไม่เกินนี้
หนึ่ง
โอ้ยถ่านกลม้ครับถ่านกลม
โอ ถ่านกลมแพ็ค8แน่เลย
ตัวนี้เราซื้อมาแพงไหม
1,000 กว่าบาท
โอ้ย
โอ้ 10
แพ็ค8เหรอหรือ
แท็ก 10
โอ้แม่เจ้าโว
10 ก้อน
้ ย
10
ดูครับน้องๆ2 4 6 8 10 ก้อนไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อต
วางแป๊บนึง
กับอีไฟแค่20กว่าโวลต์ไม่ช็อตไม่ช็อตร่างกายคนเราจะถูกช็อตได้จากความรู้สึกไฟฟ้าเนี่ยต้อง50 โวลต์ขึ้นไป
อันนี้มาเป็นแบ็คแพ็คเลย
โอเคอันนี้นะคะทุกคน
อันนี้ทำความสะอาดไปเลยไหนก็แกะมาแล้วเพราะใช้งานบ่อย
10 ก้อนมาแล้วตัวนี้ที่เรา
ใช่
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
วัดกระแสเนี่ย
จริงๆมันเป็นกาวแปะหัวแล้วมันหลุดแล้ว
อ๋อกันช็อตเหรอ
กันไงกันช็อต
เราวัดได้17
อันนี้17 โวลต์เหรอเดี๋ยววัดให้อีกทีนึง
ใช่เราวัดรวมได้17
นี่วัด
ไม่ขึ้น
17 โวลต์แสดงว่าแบตเนี่ยเริ่มร่อยหลอแล้วเริ่มร่อยหลอแล้ว
17 มันไม่ได้ชาร์จไง
พวกนี้ที่มันมีวงจรด้วยเพราะมันมีพวก balance charge อยู่ด้านในมีวงจรแปลง12 โวลต์ 12โวลต์ไม่ได้แปลงหรอกมันแปลงมาจากอันนี้แล้วหม้อแปลงอะแดปเตอร์24
ชาร์จไม่ให้เกิน
โวลต์เข้ามาแล้วก็มาแปลงเป็น balance charge พวก BMS อ่ะ
ความรู้เยอะเกินไปเดี๋ยวน้องเบื่อเอาง่ายๆเลยจากเมื่อกี้เนี่ยเราประมาณนะ1ก้อนเนี่ยประมาณ4 โวลต์อันนี้คูณไป4
ประมาณ4 โวลต์ถูกต้อง
5 20ก็17ถึง20มันก็คือ
ใช่ ใช่ อันนี้
ลดหย่อนไป
มันกี่10ก้อนใช่ป่ะ
10ก้อนก็คูณ4ไป
10ก้อน
เอ้ยเท่ากับ40ดิ
40 โวลต์เลยเหรอ
ใช่ก็ก้อนละ 4อ่ะ
48 โวลต์เลยเหรอ
4คูณ10เท่ากับ40นะ
ดิ
เอ้าทำไมนี้มันหายไปเยอะจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ว่ามันกี่โวลต์มันทิ่มอย่างนี้เลย ก้อนละ 3.6
แล้วทำไม 3.6 ที่จริงมันต้อง30กว่าโวลต์ดิทำไมมันรวมได้แค่17 โวลต์น่ะ
เนี่ยเขียนเลยว่าก้อนละ 3.7 โวลต์
นี่
3.7 ใช่ไหม
ก้อนละ 3.7 ใช่
3.7 ลองคูณดูดิ 3.7 อ่ะ4 1 4
ก็ 37โวลต์ไง
ใช่ไหม
คูณ10มันง่ายๆ 3.7คูณ 10 30 กว่าโวลต์
30 กว่าโวลต์ ก็เอาเรื่องนะอันนี้แสดงว่ายังไม่ได้ชาร์จแบตหายไปบานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันยังสามารถมีกระแสในการปั่นได้ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วเนี่ยยังเหลืออีกตั้งครึ่งนึงเนี่ย
อ๋อ
ไม่หรอกเขาคงไม่ปล่อยโวลต์เต็มหรอกมาปล่อยโวลต์เต็มไม่ได้หรอก
เออเนาะเอางี้เดี๋ยวพี่ยิ้มไปลากเครื่องชาร์จของมันมาดูดีกว่าว่ามันกำลังการชาร์จเท่าไหร่เดี๋ยวมา
5 minutes later.
ที่ชาร์จแม่งหนักกว่ากูอีก
ฮะ
ที่ชาร์จแม่งออก128 โวลต์เลย
ก็ถูกแล้วตรงรุ่น
สัตว์กูช็อกเลย
เอาก็ตัวชาร์จ128มันก็ต้อง128ไง
เอางี้เดี๋ยวดูเลยว่าปล่อยไฟมาเท่าไหร่ตามพี่ยิ้มมา
วัดได้เหรอ
ได้ตามพี่ยิ้มมา ตืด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 24 โวลต์
ก็ออกมา24
จริงๆแล้วคือแค่24 โวลต์เนี่ย
แบตก็คือ24โวลต์เหรอ
ใช่จริงๆแล้วคือ24 โวลต์เท่านั้น
จริงๆแล้วคือ24โวลต์
ถูกเขียนมาทำเหี้ยเยอะแยะเนี่ย
แล้วเขียนมาทำไมเยอะ
หลอกดาวคุณหลอกดาวอย่างนี้ได้ยังไง
คุณหลอกดาว
หรือทำไมเนี่ย
ว่าง
ซนเนี่ย
ระหว่างรอ
ให้มือเลอะ เนี่ยพวกช่างยนต์จะเลอะเป็นปกตินี่ช่างไฟไม่เลอะเห็นไหมนี่แล้วก่อนทมถุยหน้าดูไอ้เหี้ยช่างยนต์มอมไอ้สัตว์เอาอะไรอยู่ดีวะตัวพอไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยแต่
พอ
ผมเรียนช่างยนต์ไม่เคยมอมเลยนะ
ก็คุณไม่ทำไงคุณบอกว่าคุณมุดไม่ได้คุณติดพุงพอไปทำฝาโปร่งคุณบอกคุณก้มไม่ได้คุณก็ติดพุงคุณก็ใช้เพื่อน
วิชาเดียวที่ได้มาคืออะไรรู้ไหม
อะไรตั้งวาล์วไอ้สัตว์
ตั้งวาว โชเช่โชเช่หมุนเย่หมุนหมุนไป
โอเคเอาเป็นว่าเขาหลอกเรา อย่าไม่ต้องเอาเป็นว่าซื้อที่มันมีคุณภาพก็แล้วกันส่วนใหญ่ก็อย่าไม่ต้องไปสนใจหรอกเอาดูตามรีวิวตามอะไรที่ดีพวกนี้บางทีมันก็เขียนหลอกเกินไปอะเนาะ
คือปริมาณแบตอะก็ถ้าเรายี่ห้อแบบชัวร์ๆนะก็ดูปริมาณแบตที่เหมาะสมกับการใช้งานของเรา ว่าเราแบบใช้นานใช้ outdoor นานๆหรือว่าใช้แป๊บเดียวอะไรอย่างนี้
จริงๆถ้าซื้อของยี่ห้อของแบรนด์อ่ะมันก็จะไม่ค่อย
มีปัญหาใช่ของแบรนด์มันมาตรฐานอยู่แล้ว
โกหกหลอกลวงเท่าไหร่ มันก็ของดีตามคุณภาพตามราคาแหละครับน้อง
แสดงว่าที่ตัวซื้อมานี่ไม่มีอะไรแบรนด์
ๆไม่ม
ดังอะไรเลย
ีอันนี้ ซัวเถาเซิร์ชั่น
ก็ เดี๋ยวจากคลิปนี้ไปเราจะเปลี่ยนเครื่องมือทั้งบ้านเป็นมิวเกอร์หมดแล้ว
ถูกต้องแบรนด์สีแดง
สุดยอด
หาสปอนอยู่ครับใคร
เข้าด้วยครับ
เข้าด้วยครับ
ที่เป็น
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
เนี่ยเชื่อไหมว่าเคยเปิดมานะแล้วถ่วงหินถ่วงปูนด้วยนะเพื่อให้น้ำหนักมันได้
power bank มาก่อนไงโอ้ย 20,000 แอมป์นะมันหนักจังวะ
เออ เพื่อให้มันน้ำหนักมันได้น้องๆ
เปิดมามีถ่านอยู่ก้อนหนึ่งที่เหลือ
เขาหลอกเราถึงขนาดนั้น
ทราย
จริงเหรอ
เลยอะ ขนาดยอมถ่วงหินถ่วงปูนอะ
สมัยก่อนอ่ะ
ใช่เพื่อให้มันหนัก
สมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ถู
อ๋อสมัยนี้ไม่มีละอ่ะป่ะ
กอ่ะเอาละวันนี้พี่ยิ้มมาดูให้แล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับที่ว่าเขาเขียนข้างๆ88โวลต์อะไรต่างๆนานามันเป็นไปไม่ได้ด้วยขนาดปริมาณแบตขนาดพื้นที่ต่างๆนานามันไม่สามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอน
ไม่สมเหตุสมผล
ไม่สมเหตุสมผล รีวิวให้ดูแล้วเพราะว่าข้องใจมานานแล้วว่ามันจริงหรือไม่จริงสรุปว่าไม่จริงนะครับเจอ
สำหรับวันนี้
บรรเจิดลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้ากับความขี้สงสัยและสงสัยว่าขี้มันออกมาได้ไงแบบนี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยหมุนได้ปะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่รู้
หมุนได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ประกอบไปก่อนพี่
ประกอบอะไรครับรู้ได้ป่ะไม่รู้
พังแล้วเนี่ย
พังนี่ซื้อใหม่ก็อันนี้มันไม่ดีรอนิววอเกอร์
ตายแล้ว